วันนี้ก็มานี่เลยนะครับร้านเจ๊คิตตี้ครับผม ร้านเจ๊คนดังครับเป็นปืนยิงปลาต่างๆนะครับ มีเยอะเลยครับข้าวของ สนใจนะครับเดี๋ยวก็น้าทีจะแนะนำให้นะครับมาที่นี่เลยครับ ถนนวัดไผ่ลงงัวใช่ไหม วัดไผ่ลงงัวครับ อุปกรณ์มีเยอะมากเลย ลูกดอกเลย เอาไปถมคลองได้คลองนึงเลยครับลูกดอกนะ
มาเยอะเลยอ่ะ
<laughs> นี่ก็มาดูปืนลายแบบต่างๆนะครับ ทั้งปืนดำน้ำปืนยิงบนบกครับ อุปกรณ์เยอะมากเลย ครับมีตัวนี่ครับติดลอก มีขาติดลอกมีสาย เชือกคล้องยางนะครับก็ราคาสอบถามเจ๊แกได้นะครับมีกระบอก เป็นลูกดอก สวยๆทั้งนั้นเลยครับ โอ้ยสินค้าเยอะมากมี ปีกค้างคาวมีหลายรูปแบบนะครับผม ช่องทาง ติดต่อก็ร้านเจคิตตี้นะครับปืนสวยๆเลยครับ ปืนจุกน้ำปลาก็มีนะครับใครชอบแนวโบราณโบราณ จุกน้ำปลา รางนะครับมีรางอลูมิเนียม รางไม้ ปืนกระบอกนี้สวย แต่งสวยเลยครับ แต่ละกระบอกแจ่มๆทั้งนั้นเลย ราคาก็ติดต่อกับเจ๊แกได้เลยนะครับนี่ก็มาเที่ยวกันกับทีมงาน สวยๆนะครับปืนนะ นี่ก็จะเป็นงานพานท้ายนะครับ งานพานท้ายก็ทรงเนี่ยครับสวย ทรง CZ นะครับ ทรง CZ ก็งานสวยๆเลยครับผม ทรงหลังโค้งงาน CZ งานดิบก็มีนะครับไม่ทำสีก็มี สวยๆเลยครับผม ใครที่หาอยู่นะครับเอาต้องการประกอบเองก็มีฮะ งานเนียนๆเลยครับขัดมาดีครับ งานท้ายงานรางมีครบหมดนะครับ ใครที่ชอบปืนชอบเลือกมาดูเลยครับ ช่อง YouTube เจ๊ชื่อช่องอะไรนะ
คะ
ช่อง YouTube ชื่ออะไรร้านผู้ใหญ่เหรอ
อ่าอ่า ร้านลุงผู้ใหญ่
ชื่อช่อง YouTube ก็ร้านลุงผู้ใหญ่นะครับ
ร้านลุงผู้ใหญ่สมใจ
เจ๊คนสวย ลุงผู้ใหญ่สมใจเมื่อก่อนแกขายอยู่ในวัดไผ่หลงงัวครับตอนนี้ก็กิจการใหญ่โต ขยายออกมาอยู่ข้างนอกแล้วครับผ่านมาแวะอุดหนุนกันได้นะครับ <laughs> ถนนเส้นนี้เส้นเขาเรียกเส้นอะไรนะ
เส้นอะไรอ่ะเอา
<laughs>
พี่ถ่ายหน้าร้านให้หน่อย
<laughs> อ่าฮะ
ไม่รู้
เดี๋ยวไปดูกันที่หน้าร้าน
เส้ นสองพี่น้อง
สองพี่น้องสุพรรณบุรีใช่ไหมสองพี่น้องสุพรรณบุรีครับผม
ค่ะ สุพรรณ อำเภอสองพี่น้องด้วย
เส้นแยกเข้ามาอำเภอสองพี่น้อง จากหน้าร้านนะครับ ถ้าหันหน้าไปถนนออกไป ซ้ายนี่ก็วัดท่าเจดีย์นะครับผมบางซอบางสาม แล้วก็ขวานี่ก็จะเข้าสุพรรณ
ยิงปลาก็ไม่ได้ยิงปลาก็ไม่ได้ปลานะ
ยางนี่สุดยอดเลยครับ
โอ้ตอนเขาซื้อ
ยางมีให้เลือกเยอะมากเลย
มันหลากหลายมากเลยปลาเขามีทั้งปลาจีนปลาอะไรแล้ววันนี้แปลกเขาว่า
ยังไงก็
200ไงแต่ สายคลอง มีสายคลองแต่นี้ไปบอกบุฟเฟ่เหรอใช่ครับ ราคา200
นี่นะครับผม ร้านลุงผู้ใหญ่สมใจศูนย์รวมอุปกรณ์ยิงปลาบนบกใต้น้ำนะครับ ติดต่อ เจคิตตี้นะครับ เบอร์โทรก็มีอยู่ที่หน้าร้านนี้เลยครับ น้าทีก็อุดหนุนยางเจ๊แกมาเส้นหนึ่งนะครับ เป็นยางนอกสีดำครับผม ก็สวัสดีก่อนเลยนะครับ เช้าเช้าวันนี้มาเจอกันกับน้าทีอีกแล้วนะครับ วันนี้น้าทีจะมา ยิงปลานะครับ แล้วก็จะมา test ยางใช้ปืนตัวนี้นะครับ ทรงมือสอดนะ ติดกล้อง red dot นะครับ แล้วก็จะใช้ยางใหม่นะครับผม ยางเป็นยางนอกนะครับผม ยางซื้อมาจากร้าน เจคิตตี้นะครับผม ร้านผู้ใหญ่สมใจนะครับ ที่แถวแถว อำเภอสองพี่น้องนะฮะ ก็เดี๋ยวมา test ยางลองดูกันนะครับ น้าทีซื้อมา 14 มิลสีดำนะครับ ในราคาเส้นละ 160 บาทครับผม ซื้อที่ร้าน เจคิตตี้นะครับผม เดี๋ยวก็ไปลอง test กันดูนะครับ ลองปรับตั้งกล้องกันดูว่า ยางนอก กับยางทั่วๆไปเส้นละ 80 เส้นละ 100 แบบไหนจะยิงดีนะครับ เอาในความรู้สึกของน้าทีนะครับผม เดี๋ยวมาเปรียบเทียบกันให้ดู แล้วก็จะมี ปลาอะไรเข้ามาให้ได้ยิงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันเลยครับ มาดูถึงข้อแตกต่างของยางนอกกันก่อนเลยนะครับ น้าทีจะมาลองดูก่อนว่าเป็นยังไง เดี๋ยวต้องไปปรับตั้งกล้องนะครับ เปลี่ยนยางมาใหม่ ปรับตั้งกล้องจุดแดงครับผม ด้วยความรู้สึกนะครับ ขั้นแรกก็แตกต่างแล้วฮะ ยางนี่มันขึ้นง่ายครับผม มันรู้สึก นุ่มๆครับผม มันยืดหยุ่น มันนิ่มกว่าครับพูดง่ายๆนะ เวลาขึ้นยางมันนิ่มกว่ายางตลาดนะครับ เดี๋ยวลองไปดูตอนยิงกันนะครับ ว่ามันจะมีผลแตกต่างกันหรือว่า มีข้อเปรียบเทียบอะไรได้มา พูดคุยกันนะครับผม เดี๋ยวลองไปติดตามดูกันเลยครับ ขั้นแรกก็เปิดกล้องจุดแดงก่อนเลยนะฮะ เปิดไปที่ระดับ เช้าๆวันนี้ก็ยังไม่ต้องใช้แสงมาก นาทีใช้อยู่ที่ระดับ4นะครับผม ระดับ4แสงก็จะไม่มากเท่าไหร่ครับผม แสงก็จะพอดีครับกับบรรยากาศเช้าๆ เดี๋ยวนาทีจะลองยิงเป้าใต้น้ำดูนะครับผมว่าจะโดนไหม โอ้ยังไม่โดนครับผมต้องปรับนิดหน่อย เมื่อกี้ลูกมัน ต่ำ ออกขวานะครับวิธีปรับ ลูกต่ำนะครับเราก็จะปรับคลายเกลียวออกนะครับยกเกลียวขึ้นมา ประมาณนี้ครับผม ลูกต่ำนะครับยกขึ้นขันทวนเข็มนาฬิกานะครับถ้าลูกมันต่ำ แล้วก็ลูกมันออกขวานะครับ ก็ปรับมันไปทางซ้ายครับผมหมุนไปตามเข็มนาฬิกาครับผม นี่ ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวมาลองดูกันอีกทีนะครับว่าจะเป็นยังไง ลองปรับตั้งประมาณนี้ก่อนนะครับ หลังจากปรับเมื่อกี้นะครับเราก็มาดู ลูกต่อไปกันนะครับว่า จะโดนไหม โอเค เข้าเป้าแล้วนะครับผม เข้าจุดดำเลยครับ จุดดำใต้น้ำฝั่งทางนู้นนะฮะในกล้องอาจจะมองไม่เห็นนะครับ ดูครับผม เข้าแล้วครับผม โอเคเราก็ไปหาปลากันเลยนะครับผมลองไปทดสอบยางดำกันดู ไปกันเลยครับเจอไอช่อนนะครับผม
ช่อนอยู่ฝั่งนู้นครับ ผม
ช่อนอยู่ฝั่งนู้นครับ ครับผมเรียบร้อย ตัวแรกมาแล้วครับผม หลังจากตั้งกล้องเสร็จนะครับผมก็มาลองดูเจอไอ้ช่อนนอนอยู่พอดีเลยครับ ตัวแรกมาแล้วครับผมปลาช่อนนะครับ เมื่อกี้เห็นแวบม้วนลงไปเลยครับผม มารอดูกันนะครับว่าตัวจะใหญ่แค่ไหนโน่นนะครับผม พอได้นะครับไม่ใหญ่มาก วิธีปรับตั้งกล้องในสไตล์ของนาทีนะครับกับยาง นอกนะครับผม ใช้ยางนอกสีดำ14 มิลครับ นี่ตัวแรกสวยๆก็มาแล้วนะครับผม โอ้ติดหนามพุงดอนะครับอันนี้เขาเรียกว่าหนามพุงดอครับผม ต้นหนามพุงดอ มันเกี่ยวอยู่ ก็จะใช้ประมาณนี้ครับผมตัวช่วย เอาสายเข้ารางนะครับแล้วก็ลูดไป เพื่อไปปลด ออกปลาออกมานะครับ ใช้ได้อยู่นะครับผม ตัวแรกมาแล้วก็ไซส์ ข้อมือนะครับผม ไซส์สวยเลยครับ เข้าคอต่อฮะผมว่าไม่ดิ้นเลย นี่ครับผม ผลงานน้าทีเช้านี้นะครับ วันนี้น้าทีใช้ลูกดอกตัวนี้นะครับ25 เซน25 เซนเงี่ยงหน้านะครับ ใช้เงี่ยงหน้าด้วยเผื่อเจอปลาใหญ่ ความยาว25 เซน ครับผม เน้นลูกเล็กๆยิงไกลๆครับน้ำหนักเบาๆ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับปลานิลครับเป็นปลาหมอเทศนะครับตัวแดงๆ ปลาหมอเทศ ไปแล้วครับโดนครับ ก็ดิ้นใช้ได้อยู่นะครับผม สีสวยนะครับปลาหมอเทศ ดึงขึ้นไหมเนี่ย ไซส์สวยเลยนะครับผมปลาหมอเทศนะครับ สังเกตครีบมันจะไม่เหมือนปลานิลนะฮะคล้ายๆอาจจะไม่เหมือน ครีบมันจะแดงรอบตัวนะครับ ปลายครีบนะครับแล้วก็สีสันนี่จะสดใสมาก สีสันเขานี่แจ่มมากเลยครับ ตัวก็ใช้ได้นะครับก็ถือว่าไซส์ใหญ่ของปลาหมอเทศนะฮะเขาเรียกว่าปลาหมอเทศ ถ้าปลานิลมันจะอีกแบบหนึ่งนะครับ แต้มที่สองครับผมใส่ลงไป โอ้ปลานิล วิ่งปื๊ดเลย อยู่หลุมนี้ครับริมนี้ วิ่งออกไปกลางมันจะโผล่หรือเปล่า โอ้ยช่อนนะครับ ช่อนน้อย ช่อนน้อยโดนครับตายเลยครับคาที่ ไม่ดิ้นนะครับผม สายไม่วิ่งหัวทิ่มเลย ทิ่มอยู่กับที่เลยครับ พอได้เป็นปลาแดดเดียวไปนะครับตัวน้อยๆอ่ะ ช่วงนี้ข้าวยากหมากแพงครับผม หาปลากินได้ก็หากันไปก่อนนะครับประหยัดประหยัด ประหยัดเงิน ก็ไซส์พอได้แหละครับปลาแดดเดียวเนาะ โดนครับคอต่ออยู่กับที่เลยไม่วิ่งเลย สวยครับสวย ปลาก็ค่อนข้างระแวงนะ โอ้วิ่งดีจังเลย ปลานิลครับ ต้องเฝ้าแบบนิ่งๆเลยครับผม วิ่งกันปื๊ดปื๊ดปื๊ดเลย โอ้ วิ่งเลยครับ ปลาค่อนข้างระแวงนะครับผม ต้องหาที่เฝ้านิ่งๆครับให้มันลอย น่ะ วิ่งดีจังเลยครับ ต้นนี้ขึ้นได้ไหมลองขึ้นดูนะครับ ขึ้นไปเฝ้ากันบนต้นไม้ดีกว่า ขึ้นง่ายนะครับแต่ว่านั่งยากลงกันดีกว่าครับไปดูข้างหน้ากันดีกว่า ต้องเอาเปมาผูกครับถึงจะโอเค เดี๋ยวยังไงค่อยย้อนกลับมาอีกทีนึง ไปดูข้างหน้ากันต่อเลยนะครับผมตรงนี้เฝ้าพักนึงแล้วเจอแต่ตัวเล็กครับ โดนนะครับไอช่อนครับ ช่อนน้อย ก็พอได้ปลาแดดเดียวนะครับผม ยิงข้ามฟาก นู่นอยู่นู่นอีกตัวนะครับเดี๋ยว รอขึ้นปืนก่อน นี่ก็ไซส์สวยอยู่ครับผม ช่อนครับ ไม่โดนครับผมข้ามหลังไปเผื่อผมยกเผื่อนิดนึง ข้ามไปเลย ช่อนครับนอนตะลิ่ง โดนครับ นอนซุกอยู่ตะลิ่ง ปลาเกลือนะครับปลาแดดเดียว ก็ ไซส์สวยอยู่นะครับผมโตกว่าเมื่อกี้หน่อย ไปเลยครับผม โดนคอต่อเลยครับ ไอช่อน วันนี้เจอไอช่อนเยอะนะครับแดดเดียวทั้งนั้นเลย ไซส์ใหญ่ๆยังไม่เห็นนะครับ ก็ไซส์ใช้ได้เลยนะครับข้อมือ โดนนะครับไอช่อนนะครับผม โดนนะครับผม ขึ้นไหม โอ้โห ถึงนะครับ หน้าสายเครื่อง ใส่เครื่อง ครับเสร็จ นี่2ตัวเลยนะ ครับไปดูหมายต่อไปกันเลยนะครับ ฟาดได้ช่อนเยอะเลยครับวันนี้ช่อนเข้าดี ปลานิลไม่ค่อยเจอนะครับ เดี๋ยวไปติดตามกัน EP ต่อไปเลยนะครับคลิปมันยาวแล้วครับผม